สวิตช์3ทางสามารถต่อใช้งานแบบสวิตช์ธรรมดาได้หรือเปล่า คลิปนี้พ่อบ้านพาซ่อมมีคำตอบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อบ้านพาซ่อม งานซ่อมเครื่องใช้ภายในบ้านเป็นเรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆที่พ่อบ้านพาซ่อมแนะนำวิธีการติดตั้งสวิตช์3ทางนะครับเพื่อนๆเพื่อต่อใช้งาน หลอดไฟหลอดเดียวนะครับ แต่ สามารถเปิดปิดได้ จาก 2.2 ตำแหน่งนะครับเพื่อนๆวันนี้มีคำถามว่าถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้ใช้งานสวิตช์แบบ3ทาง2ตัวนี้แล้วนะครับเพื่อนถ้าเราถอดออกมาแล้ว เราจะสามารถต่อใช้งานแบบสวิตช์ทางเดียวได้หรือเปล่านะครับ วันนี้พ่อบ้านพาซ่อมมีวิธีการมาบอกครับ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเราจะติดตั้งสวิตช์3ทางนะครับ เพื่อเปิดปิดหลอดไฟ1หลอดนะครับเพื่อนๆการใช้งานก็จะต้องติดตั้งนะครับ สวิตช์2ตัวคู่กันนะครับเพื่อนๆลักษณะการทำงานก็ สลับขาไปมาอย่างนี้ครับ เปิดปิดแต่ละครั้งขาก็สลับอย่างนี้ครับ สลับไปมาอย่างนี้ครับเพื่อนๆแต่ถ้าหากว่า เราจะติดตั้งสวิตช์แบบ3ทางเพื่อใช้งานนะครับ เป็นสวิตช์ทางเดียวนะครับเพื่อนๆวิธีการต่อใช้งานนะครับ ก็คล้ายๆกับ สวิตช์ทางเดียวครับเพื่อนๆ นะครับ นิวทรัลนะครับ ก็ยิงตรงเข้าหลอดไฟครับ ในการต่อใช้งานแบบสวิตช์ทางเดียวนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต่อใช้งานเพียงแค่สวิตช์เพียงแค่อันเดียวก็พอนะครับ วิธีการต่อใช้งานก็อย่างนี้แหละครับ ใช้ จากลายนะครับเพื่อนๆมาเข้า ช่องหมายเลข0ครับเพื่อนๆ เนี่ย ตรงนี้นะครับเพื่อนๆคือช่องหมายเลข0ในสวิตช์3ทางนะครับ0แล้วก็1 3นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็0 1 3การต่อใช้งานสวิตช์3ทางเป็นสวิตช์ทางเดียวก็ แบบนี้ครับเพื่อนๆเราก็เลือก ช่องใดช่องหนึ่งนะครับ เพื่อต่อเข้ากับ หลอดไฟนะครับเพื่อนๆเราอาจจะเลือกช่อง3นะครับเพื่อนๆไปครับ นี่ครับ การทำงานของสวิตช์3ทางนะครับ เมื่อเราเอามาต่อใช้งานเป็นสวิตช์ทางเดียวนะครับเพื่อนๆการทำงานก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ เมื่อเรากด สวิตช์ไปทางใดทางหนึ่งนะครับขาก็จะสลับมานะครับ ตรงนี้ครับ อาจจะเป็นเปิดหรือปิดนะครับ สมมุติว่าอยู่ทางนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งเปิดนะครับ ไฟจากสายลายก็เป็นตำแหน่งเปิดนะครับแต่ถ้า ปรากฏอีกครั้งหนึ่งนะครับขาตัวนี้ก็จะสลับมาอยู่ที่ขั้วหมายเลขที่1นะครับนั่นก็คือเป็นตำแหน่งปิดไฟนะครับเป็นตำแหน่งออฟนะครับเพื่อนๆนะครับหลักการทำงานของสวิตช์3ทางเมื่อเราเอามาต่อใช้งานเป็นสวิตช์ทางเดียวก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆมาถึงขั้นตอนการต่อใช้งานจริงนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้เป็นสวิตช์3ทางนะครับเพื่อนๆ ด้านบนจะเป็นขั้วหมายเลข0นะครับเข้าที่ก่อนครับ ตรงนี้คือขั้วหมายเลข0นะครับ เราจะต่อจากแหล่งจ่ายไฟนะครับเพื่อนๆคือต่อเข้าช่อง0นะครับต่อรูไหนก็ได้ครับเพื่อนๆคือ2รูนี้เชื่อมถึงกันนะครับเพื่อนๆ ส่วนทางนี้ก็ ต่อช่องไหนก็ได้ครับมีเป็น1กับ3นะครับ ก็ต่อไปที่3นะครับเพื่อนๆช่อง3นะครับ อันนี้คือต่อ เข้าหมายเลข0นะครับเพื่อนๆ ตัวที่จะ ต่อเข้ากับแหล่งจ่ายไฟนะครับ สายลายต่อเข้ากับสายที่เข้าสวิตช์นะครับ ต่อเข้ากับสายลายครับเพื่อน ส่วนสายนิวตรอนนะครับ ก็ยิงตรงเข้าหลอดไฟเลยครับเพื่อน การต่อใช้งานนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับ ตรงนี้คือ สายลายครับเพื่อนๆอันนี้คือ เบรกเกอร์ผมยังไม่เปิดนะครับเพื่อนๆไฟยังไม่ผ่านมานะครับสายลายจะต้องเข้าสวิตช์นะครับเพื่อนส่วนนิวตรอนก็คือเข้าหลอดไฟเลยครับเพื่อนๆตอนนี้ผมจะยกเบรกเกอร์เลยครับอันนี้คือ เป็นตำแหน่งเปิดนะครับเพื่อนๆ ถ้าผมกดที่สวิตช์หนึ่งครั้งนะครับก็จะปิดนะครับเพื่อนๆกดอีกครั้งก็คือจะเปิดนะครับ ปิดนะครับ สรุปก็คือเราสามารถเอาสวิตช์3ทางนะครับ มาต่อใช้งานเป็นสวิตช์ทางเดียวได้นะครับเพื่อนๆ นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆชมคลิปแล้วเกิดสงสัยวิธีการซ่อมในขั้นตอนไหนนะครับ เพื่อนๆก็ ถามเข้ามาได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ เพื่อนๆชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านพาซ่อม แล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ